สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ ลูกบอล จากเม็ดมะขามนะคะ มะขามนี้เราก็เป็นมะขามเปรี้ยวที่เราแกะเอาเนื้อมันมาใช้แล้วก็เราก็ เหลือแต่เม็ดนะคะ แต่เม็ดนี้เอาไปเอาไปอบก่อนนะคะ เพื่อให้เกิด เมล็ดมันไม่สามารถงอกได้นะคะ ก็นำถุงเท้ามานะคะ ถุงเท้าใหม่ๆ กลับด้านก่อน แล้วก็เอาเม็ดบรรจุเม็ดมะขามไว้นะคะ ก็เอาขนาด ลูกบอลนี้พอพอเหมาะกับมือที่เราที่เราจะจับนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาหายางรัดมา รัดไว้นะคะ ถ้าใครหายางรัดไม่ได้นะคะ ก็สามารถมัดเป็นปมไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ กลับด้าน นอก ถุงเท้านะคะ ออกมา เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสีสวยงาม แล้วก็เป็นลูกบอลใช้บริหารนิ้วสำหรับคนที่ นิ้ว เกร็งนะคะ หรือว่าต้องการบริหารมือ นะคะ ง่ายๆค่ะ มันจะมีความยืดหยุ่นแล้วมีความนุ่มๆนะคะ